ให้คุณไหมยืนด้านซ้าย คุณไหม
เอาเอิร์ธไม่ต้องรีบรอคุณอยู่คนเดียวเนี่ย โอเคพร้อมนะครับ กับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้เป็นการแถลงสรุปญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในปีนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยได้ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนที่จะมีการไว้ไว้ไว้วางใจว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นการที่พวกเราสสได้รับมอบ อำนาจอธิปไตยจากพี่น้องประชาชนมาคอยตรวจสอบรัฐบาลมาควบคุมการบริหารราชการ ไม่ให้มีการทุจริตไม่ให้มีการเอื้อเฟื้อพวกพ้องไม่ให้เอานิติรัฐนิติธรรมของประเทศไปแลกกับการช่วยเหลือแค่คนบางคน สำหรับ ผลที่ออกมาพวกเราทุกคนยังยืนยันนะครับกับพี่น้องประชาชนว่าเราได้ตั้งใจที่จะทำสี่วันที่ออกมานี้อย่างสุดความสามารถ แน่นอนว่าผลที่ออกมาพวกเราก็ได้เห็นพร้อมๆกับพวกท่านแล้วแต่ว่าจะแปลหรือว่าจะหานัยยะออกมันยังไงแต่สำหรับผมเห็นแล้วเนี่ยก็เห็น ว่าเราได้กรีดแผล ลงไปในสภา แล้วแผลที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้สะท้อนกับปัญหาจริงๆที่ กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับแรงงาน ต่อไป ปีนี้จะไม่เหมือนปีที่แล้วปีนี้จะมียุทธการ โรยเกลือ ย้ำแผลที่เราได้ กรีดไว้แล้วในสภาและจะมีกระบวนการมีกระบวนการในการทำงานต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยื่นต่อปปชหรือต่อศาลในการที่จะ ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชน มาถึงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามี หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในพรรคพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือในพรรคก้าวไกลเองที่ผมจะต้องแสดงความภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ต้องขอขอบคุณอยู่หลายคนด้วยกัน แต่ก็คงจะไม่เปลืองเวลาพี่น้องสื่อมวลชนตรงนี้ คนคนเดียวที่มีความจำเป็นที่จะต้องขอบคุณออกสื่อ ก็คือรองหัวหน้าพรรคคุณสิริยา ศรีกัญญาตันสกุล ผู้ที่ปกติเรียกไหมอย่างเดียว นะที่เป็นเหมือนกับ เครื่องจักรในการที่ ดำเนินการเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้ไว้ใจครั้งนี้ก็ขอเชิญคุณศรีกัญญาตันสกุลเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันเองในฐานะทีมที่ทำงานอยู่เบื้องหลังการอภิปรายของพรรคก้าวไกลนะคะเตรียมตัวเตรียมงานเตรียมข้อมูลทุกอย่างสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ เมื่อเราเห็นผล ของการลงคะแนนในวันนี้แล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับว่ามีความผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง แต่อย่างที่หัวหน้าพรรคได้กล่าวไปแล้วค่ะ ว่าเราได้เปิดแผล ตั้งแต่ระดับแผลข่วน แผลไฟไหม้นะคะ ไปจนถึงแผลฉกรรจ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ในฐานะที่ ท่านนายกหนีภาษีไม่ยอมยื่นค่าน้ำค่าไฟ ผิดกฎหมายผิดกฎหมายปปช ไปจนถึงเรื่องคอร์รัปชันระดับนโยบายของการวางแผนรถไฟฟ้าผิดพลาด วางแผนอุตสาหกรรมต่างๆผิดพลาด ไปจนถึงการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนรายใหญ่หลายราย ให้เข้ามาใช้ทรัพยากรของชาติ แบ่งปันผลประโยชน์เอื้อพวกพ้องกันเองในเครือข่าย แต่อย่างที่ได้กล่าวไปค่ะ ถึงแม้ว่าผลการลงมติในครั้งนี้ อาจจะไม่ได้สะท้อน ว่าเราทำงานยังไม่หนักพอ เพราะคนที่จะเป็นผู้ตัดสินโดยแท้จริงนั้นคือประชาชน ว่าสุดท้ายแล้ว ประชาชนนั้นเองจะยังไว้ใจ คณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีทั้งเก้าคนรวมถึงนายกรัฐมนตรีชุดนี้ให้ทำงานต่อไปหรือไม่ ยุทธการโรยเกลือในระดับต่อไปนะคะ จะมีการยื่นนะคะ จดหมายหนังสือร้องเรียนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นเรื่องถอดถอนรัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดินนะคะ และก็ในกรณีของการผิดจริยธรรมนักการเมืองไปที่ปปชนะคะ มีการยื่นขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดในหลักฐานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอข้อมูลไปที่กองทัพบก ในเรื่องของการใช้ใช้ที่ดินราชพัสดุ เพื่อการปฏิรูปกองทัพค่ะ มีการยื่นตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆในทุกกระบวนการนะคะ โดยเฉพาะของกระทรวงกลาโหมที่มีข้อผิดพลาดมากมายในแบบที่ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าไม่มีส่วนรู้เห็นจากคนในระดับรัฐมนตรีจะยังสามารถทำได้หรือไม่ สำหรับกระทรวงศึกษานะคะเราจะต้องมีการยื่นตรวจสอบต่อไปถึงการกลับมติครม.นะคะว่าการลด งบประมาณของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานั้นเป็นไปด้วยความชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะ กระบวนการเหล่านี้ค่ะมันคือการโรยเกลือให้แผลที่เราได้เปิดไว้ที่สภาออกไปเน่าข้างนอกสภาเป็นการติดตามนะคะผลว่า รัฐมนตรีต่างๆรวมถึงนายกรัฐมนตรีจะยังมีชีวิตรอดหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ต่อไปหรือไม่นะคะ ดิฉันเองไม่สามารถทำงานได้เพียงคนเดียวอยู่แล้ว ต้องขอขอบพระคุณประชาชนทุกท่านที่ร่วมมือกับเราในการตรวจสอบ รัฐบาลในครั้งนี้ข้อมูลข้อเท็จจริงหลักฐานต่างๆจะไม่ปรากฏเลยถ้าไม่มีเบาะแสที่ถูกส่งมาจากประชาชนจากผู้สนับสนุนพรรคทุกท่านทำให้เราสามารถทำงานได้สมบูรณ์แบบทำงานได้น่าเชื่อถือในวันนี้ก็มาจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลทุกท่านท่านอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะกับการลงมติในวันนี้ขอให้ทุกท่านร่วมมือกับเราในการตรวจสอบเบาะแสต่างๆที่ท่านส่งมาแล้วเรายังไม่ได้นำมาอภิปรายในครั้งนี้เราจะทำงานต่อเราจะขุดคุยต่อเราจะหาข้อมูลหลักฐานต่อไปนะคะเพื่อ ทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบรัฐบาลให้อย่างเต็มที่มากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับ คนตรวจสอบอยู่นี่ ผมโหวตอยู่เลยไม่ได้ตรวจสอบ
นะครับก็เรากำลังตรวจสอบรายชื่อนะครับพอดี ยังไม่เสร็จนะครับรายชื่อที่เป็นทางการยังไม่เสร็จอย่างไรก็ตามครับก็ยืนยันกับ พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรค ก้าวไกลและเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านว่าเราไม่นิ่งนอนใจแน่นอนนะครับในกรณีที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลไปโหวต ไว้วางใจรัฐมนตรี ในการตรวจสอบของภายในของพรรคเรามีคณะกรรมการวินัย นะครับที่จะพิจารณา ในกรณีแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็คงจะ คือ ก็ มีความเป็นไปได้ที่เราจะต้องเอ่อ ลงโทษทางวินัยที่จะจะเรียกว่า เป็นการ internal ban นะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าเราไม่อยากจะเตะหมูเข้าปากหมา นะครับการไล่สสออก ไปตอนนี้มีแต่จะไปเข้าทางของผู้มีอำนาจที่ต้องการแบบนั้นนะครับแต่เราสามารถมีกระบวนการลงโทษที่ชัดเจนได้เช่น การลงโทษไม่ให้เข้าร่วม กิจกรรมของพรรค ทั้งหมด รวมถึง สิ่งที่จะได้ จากการทำงานในสภาในนามของพรรคทั้งหมดนะครับเรา จัดการเรื่องพวกนี้แน่นอนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับก็ต้องยอมรับหากว่ามีสส บางท่านที่แหกมติพรรคแบบนี้ ก็คงต้อง ขออภัยต่อพี่น้องประชาชนทุกคะแนนเสียงที่เลือกเรามาแล้วก็ผิดหวังนะครับอย่างไรก็ตามเราก็ยังเชื่อว่าการทำงานที่ผ่านมารวมถึงสี่วันที่ผ่านมาเป็นการพิสูจน์ ให้เห็นแล้วว่าเรา พยายามอย่างเต็มที่ในนามของพรรคนะครับแม้หากจะมีสสบางท่าน นะครับ ผิดเพี้ยน ออกไปเราก็ขออภัยด้วยนะครับนั่นคงเป็นประสบการณ์นั่นคงเป็นบทเรียนที่เราจะต้องนำไปสู่กระบวนการปฏิรูปภายในพรรครวมถึงการคัดสรร ผู้สมัครรับเลือกตั้ง กันใหม่ ในนามของพรรคก้าวไกลซึ่งเราจะเริ่มต้นอย่าง เต็มที่นะครับตั้งแต่หลังอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จเราจะเริ่มประกาศรับสมัครคนที่สนใจที่จะร่วมงานทางการเมืองกับเราเราจะเริ่มต้นคัดสรรกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพื่อให้ได้บุคลากรที่มีความสามารถมีทักษะนะครับมีความเหมาะสมมีความจุดยืนชัดเจนทางการเมืองกับเราตั้งแต่ต้นไม่ต้องการที่จะรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งกันหลังยุบสภาอีกแล้วนะครับเราจะเริ่มทำงานนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมเมษาพฤษภานะครับ
ก็เรื่องนี้ก็สรุปสั้นๆครับว่าถ้าเป็นความจริงซึ่งซึ่งถ้าเป็นความจริงเนี่ยก็ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็ผิดหวัง แต่ก็ไม่ผิดคาด แล้วก็มีกระบวนการมีกระบวนการภายในพรรคที่เตรียมเรื่องพวกนี้ไว้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการวินัยแล้วก็ได้ตรวจสอบ ข้อเท็จจริงแล้วก็เรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมเรื่องของกฎหมายต่างๆว่าเราจะตัดสินใจทำอย่างไงแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้คณะกรรมการวินัยที่เป็นกระบวนการของพรรคได้ทำงานรวมถึงการเตรียมตัวในการเสริมทีมเสริมทัพเสริมคนใหม่ๆเข้ามาในพรรคในการที่เราจะดำเนินการต่อไปก็อย่างที่อย่างที่คิดไว้ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ที่พรรคการเมือง อย่างเราที่ทำงานด้วยอุดมการณ์เนี่ยก็ต้องพบเจอแล้วก็ต้องเตรียมตัวต่อไปในภายภาคหน้าแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอสภาปิดปุ๊บก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มทำงานลงพบปะพื้นที่ประชาชนรวมทั้งว่าที่ผู้สมัครสส ที่ มีความใหม่ชัดโดนที่ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนตอบโจทย์ได้ ครับแล้วก็แน่นอนว่าสำหรับสมาชิกของพรรคสำหรับ volunteer ของพรรคสำหรับคนที่ทำงานให้พรรค โดยไม่รับผลตอบแทน พวกผมผมเห็นท่าน ผมรู้ ว่าท่านเหนื่อยในการที่จะทำงานเพื่อหวังว่าที่จะให้ให้พรรคก้าวไกลเป็นเป็นเครื่องจักรในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเต็มใบทั้งเท่าได้ได้แน่นอนว่าถ้า กระบวนการอะไรออกมาผมจะไม่ลืมที่จะนึกถึงความคิดนึกถึงอินพุตจากทางฝั่งของสมาชิกแล้วก็คนที่ได้โหวตเลือกพวกเรามาตั้งแต่เป็นอดีตพรรคอนาคตใหม่ด้วย ครับ
แต่ว่าผลที่ การอภิปรายที่สสของพรรคเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีหรือฟ้องร้องในหลายๆข้อหาโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ใช่ไหม
เนาะ
ก็ตาม
ก็ ฝ่ายกฎหมายก็ติดตามอยู่ครับไม่ต้องห่วงหากสสที่อภิปรายไม่ไว้วางใจจะถูกดำเนินคดีเราฝ่ายกฎหมายเราก็จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องการทำหน้าที่ ของสมาชิกของเราในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มภาคภูมินะครับเรายังมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่เราอภิปรายไปทั้งในสภาและก็นอกสภา นะครับ เป็นสิ่งที่ถูกต้องเรา ไม่กังวลนะครับหากจะมีคดีความเกิดขึ้น
พรรคก้าวไกลคิดยังไงกับคะแนนที่ออกมาโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยได้คะแนนไว้วางใจน้อยกว่ารัฐมนตรีเศรษฐี
อันนี้ผมไม่ได้วิเคราะห์
<laughs> จริงๆก็ ผมก็คิดว่า ถ้าดูโดยรวมๆนะครับผมคิดว่านี่มันก็สะท้อนสภาพทางการเมืองในระบบแบบเก่า นะครับ ซึ่ง ก็ ยังมีเรื่องของอิทธิพลยังมีเรื่องของผลประโยชน์นะครับนี่คือปัญหาของสภาพแวดล้อมทางการเมืองแบบเก่าที่ เราเองตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่มาก้าวไกลเราพยายามเข้ามาต่อสู้เปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นเนี่ย อันนี้เป็นสภาพที่ผมเข้าใจว่าไม่ใช่เพราะเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านในฐานะพรรคการเมืองที่ไม่อยากเห็น นะครับ คงหมายรวมถึงของพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างนอกด้วยว่า เราก็ไม่อยากจะเห็นสภาพทางการเมืองไทยแบบนี้นะครับซึ่ง มันย้อนหลังลงไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่หลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดปีสี่เก้าเป็นต้นมานะครับอันนี้จริงๆสื่อมวลชนทราบดีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ สิ่งที่ในสภา นะ
ตอนนี้เราจะเผยรายชื่อรัฐมนตรีที่จะถูกยื่นถอดถอนได้
ได้ไหมใหม่
ก็พลเอกประยุทธ์แน่นอนครับหนึ่งท่านคุณนิพนธ์
แพ้ โอเค
นะครับเดี๋ยวให้คุณสิริกัญญา ชี้แจงครับ
ค่ะ ตอนนี้กระบวนการยื่นถอดถอนนะคะ ก็จะมีของคุณ นิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีหลักฐานค่อนข้างที่จะ พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะยื่นได้เลยเป็นเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ
มีใครอีกป่ะ
คนเดียว
ทางไหนยังไงบ้างคะ
ก็จะยื่นไปที่ปปชนะคะเพื่อที่จะ ให้ตรวจสอบในกรณีของการผิดจริยธรรมของนักการเมืองอย่างร้ายแรงนะคะ กรณีของอย่างคุณ คุณบอสคดีบอสอยู่วิทยานะคะที่ได้มีการอภิปรายนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการ แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนะคะตรงนี้เราก็จะมีการเรียกร้องนะคะให้มีการส่งหนังสือเพื่อให้มีการเปิดเผยรายงานสืบสวนข้อเท็จจริงที่จัดทำโดยคณะของคุณวิชามหาคุณทั้ง ห้าพัน หน้านะคะเพราะในนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่ชัดเจนรายชื่อที่ชัดเจนว่ามีใครที่พัวพันทางที่เป็นสสมาชิกสภานิติบัญญัติแล้วก็ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อนะคะ ในส่วนของ นายทุนผูกขาดทางพลังงานเนี่ยก็จะต้องมีการยื่นขอสอบสวนตัวรายงานของมีการที่มีการสอบสวนไปตั้งแต่เมื่อ ปี ห้าแปด ห้าเก้าเนี่ยนะคะว่าสรุปแล้วผลเป็นอย่างไรเพราะเหตุใดจึงได้ไม่มีการ ติดตามตรวจสอบต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้มีการที่จะ ทำให้ คดีนั้นเป็นถึงที่สิ้นสุดนะคะเพราะว่ามันหยุดการตรวจสอบไปตั้งแต่เมื่อปี ห้าเก้า นะคะก็จะต้องมีการรื้อฟื้นคดีคดีนี้ขึ้นมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะคะซึ่งเราก็จะต้อง
แถลงอีกที
จัด ลำดับความสำคัญนะคะว่าจะต้องทำเรื่องใดก่อนเรื่องใดหลังแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าก็จะมาเรียนแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปค่ะ
ครับผมครับ
แล้วก็ในใคร ดาวดี การไป แล้วก็ใครเป็นดาวดับ เอาหมายถึงว่ารวมถึงรัฐมนตรีที่ตอบเราด้วยได้ เพราะว่าบางคนก็ตอบแบบถามถามอย่าง ได้หมดเลย แต่ว่าขอเป็นคะแนนหนึ่งในฝ่ายฝ่ายค้านแล้วก็รัฐบาล อันนี้หนูขอทำออกพรุ่งนี้เช้าขอบคุณค่ะ